รามยอนเย็นจะเป็นยังไง สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ Rhytamat นะคะหรือว่าพิมฟ้าค่ะ วันนี้นะคะฟ้าก็กลับมาทำ Eat Fin อีกแล้ว หลังจากที่ไม่ทำมาแบบนานหลายเดือนมาก แล้วตอนนี้ก็หิวมาก แล้วก็อยากจะกินมื้อดึกมาก นี่ก็คือ รามยอนเย็นจากเกาหลีนะคะ จากซัมยัง Hot Chicken Flavor Ramen นี่ ฟ้าไปเจอมาที่เซ็นทรัลนะ แล้วก็ อยากลองดู พอดีเลย เดี๋ยวมาทำรามยอนกินกันดีกว่าเด้อ จะดูว่ามันจะคูลมันจะเย็น มันจะอะไรแค่ไหน มาดูกัน ใส่น้ำลงไป 600 มิลลิลิตร รามยอนเย็น จากนั้นก็เปิดไฟต้ม 4 นาที
쪼가리 라면인 건가 라면인 건가 라면인 건가 오늘도 내 점심은 라면인 건가 라면인 건가 라면
ตอนนี้ก็ได้เส้นมาแล้ว จากนั้นนะคะ ก็นำไปเทน้ำออกแล้วก็ล้างด้วยน้ำเย็น อันนี้ก็เป็นซอสเครื่องปรุงของเขานะคะ เสร็จแล้ว รามยอนเย็นจะเป็นยังไง โอ้ยตอนกินต้อง เย็นแล้วเนี่ย เผ็ดอ่ะ รสชาติเผ็ด เผ็ดมากแต่ว่าตัวเส้นอาจจะเย็น ฟ้าไม่รู้ว่าเป็นนวัตกรรมของเขาหรือเปล่าที่แบบ ทำให้เส้นมันเย็น หรือเพราะเราล้างน้ำเย็น อันนี้ฟ้าก็ยังไม่รู้ไม่แน่ใจ แต่เส้นมันเย็น โอเคพอก่อนไปนั่งกิน แล้วใส่ไข่ให้ถ่ายรูปสวยๆด้วย
라면인 건가?
คลุกไข่เข้ากัน แล้วก็กินโลด หิวมากตอนนี้ไม่ได้กินอะไร กินเหมือนบะหมี่รสชาติเผ็ดตัวเส้นเนี่ยไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะคะคล้ายๆกับ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของบ้านเรานะ แต่ว่ารสชาตินี่เผ็ดมาก เป็นแบบรสชาติแบบหวานๆเผ็ดๆแต่มันจะออกเผ็ดมากกว่า กินไปก็รู้สึกว่ามันเย็นมาก มันไม่ได้เย็นแบบขั้วโลกนะแต่ว่า กินอยู่ขั้วโลกแต่ว่ามันเย็นค่ะก็เหมือนแบบว่า คนเราเวลาเผ็ดอ่ะ มันจะเผ็ดเพราะว่ามีอาการร้อนร่วมด้วยอันนี้ก็จะเหมือนลดความแบบแฮปมากยิ่งขึ้น โอเคฟ้าขอไปตั้งใจกินก่อนดีกว่า แต่ว่าบางครั้งเนี่ยฟ้าก็แบบอยากรู้ว่าคนญี่ปุ่นที่จะกินแบบ เนี้ยเขากินยังไงฟ้ากินไม่ได้อ่ะ อยากลองกินได้แบบนั้นบ้าง เพราะรู้สึกว่ามันกินแล้วมันอร่อยดี
너만 위해서 난 쿡쿡쿡 들리네. 우리 웃음소리 쿡쿡 행복해. 우리 둘이서 밥 먹을 때 바라만 봐도 난 웃음이 나. 들어줄게 너의 말 한마디 쏙쏙.
ตอนนี้นะคะฟ้าก็กินหมดเกลี้ยงแล้ว